กินเที่ยงครับพี่น้อง นี่หลานชายครับ ไปดักกุ้ง ไป ได้สองอันบ่
แล้วจะพูดอีกสองอัน
ไปเอา นี่ครับ หาแนวกินเที่ยงครับ นี่แหละสระ อยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ลึกบ่ฟัง
อีกสองหลังครับผม หาแนวกินเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ หลานใส่กุ้งมึงนะ ปลาที่ใดวะ ใส่ห่างๆกัน เออ อันแหละ ไป ประมาณจัก มีบ่ เขาบ่
เขาอยู่ ผู้ใดจะป่าไหมลุง
ประมาณจัก 10 นาทีครับ 10-20 นาทีเหมือนไรมาเบิ่งอีกทีหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ
มันคือไหนจะป่าวะ
ไปพี่น้อง ยามครับ ว่ามันสิได้บ่ อึ๊บ เห็นไหน ไหน ดูดิ
นี่พอ
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า โบมา โบมา มาซอยน้องเร็ว
เร็วขึ้นเดี๋ยวมาอีกอันหนึ่ง
ไป ยามเลยครับ ยามเลย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้แนวกินเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กุ้งนี่นะ มีแต่กุ้งนี่ครับ นั่นเต็มเลยนั่น กับปลา
ตก ตก
ครับ เพลงไหน โอเค เอา เอา
ขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้นมาพี่
มันขาด
เอามา ไอ้พี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวลุงจะไปล้างเอง
ได้ แกะเลย ลุงไปจัดการ
ไป ไปรุ่นนะครับ หากิน อู้ หลายอยู่ดิพี่น้องเอ้ย มาลุงจับให้ไหม เอา เดี๋ยว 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 เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนออกก็ได้พี่น้องเด้อ
อู้ สุด ตกตอน
กล้องก็มัวเลยวะ โอ้ นี่ครับ หลังที่สามเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนั่น นี่ เฮ้ย ขอลงไป โอเค ฝีมือพรานบีม นี่ครับ โอ้โห ได้การมื้อนี้ นี่ครับ สามหลังนะพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม นี่หลังที่สี่ นะครับ เมนูเด็ดเลยล่ะเนี่ย
จ้า เดี๋ยวมาลงนี่หยัง
ครับ หาแนวกินเที่ยงครับ กับหลานครับ นี่ครับ
ป๊าด ได้หลายเถอะวะ
ผลงานในพี่น้องเด้อ กุ้งครับ กุ้ง นี่ ไป เดี๋ยวไปเลือกออกก่อนครับ เบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานในพี่น้องเด้อ นี่ ดักแค่ 20 นาทีครับนี่ นี่ สดๆเลย นี่ครับ เยอะ บักหุ่งเหิ่มครับ นี่แหละ เมนูเด็ดเด้อพี่น้องเนี่ย ถ้าเบิ่งครับผมนี่ เดี๋ยวขออนุญาตฝานบักหุ่งก่อนครับ นี่ เออ มา
ความนี้นะ
เอา นี่ครับ ที่เด็ดกันนี่แหละ
ของแซ่บ
มันสิฟงใส่บ่ด่ะ
ฟงแล้วลุง
ใส่กันละ เออ ใส่ ตักเอา
ตักเอาลุง
เออ นี่ละ
ใส่จักหน่อย
เออ
นี่ครับ
พอเป็นที่
มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงครับผม นี่ครับ หน้าครับ กับหลาน นี่ นี่คนหา นี่ มา
ฝีมือ
อ่ะแม่ ฝีมือ ปู ไป ไอ้บัวไปกับผู้ใด ผู้เดียว
โอ้ กุ้งเต้นได้เนี่ย อ๋อ เอา ลอง ลอง ลองอันนั้น
เอา กินเถอะนี่
นี่ครับ
สุดยอดเลย
จับมา
เขา
ผีแล้วกุ้ง
เข้ากัน เข้ากัน
หยิบใส่เอา กุ้งเต้น กุ้งเต้นครับ
เอาผักบ่
ข้าวเหนียวนำ
ขมบ่ครับ
บ่
ห่วย มันก็ดีติ บ่ขม
ผักลิ้นฟ้าครับ
เออ ใกล้ไปดีป่ะ
แซ่บๆ นำกันครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ